จังหวัดนราธิวาสเป็นจังหวัดชายแดนใต้สุดของประเทศไทยค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงความงามทางวัฒนธรรมของชาวมุสลิม และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้ามาแต่อดีต รวมทั้งเป็นพื้นที่ที่มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมมาเนิ่นนาน ซึ่งจังหวัดนราธิวาสมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติค่ะ อย่างหาดนาราทัศน์ที่เป็นหาดทรายขาวสะอาดยาวประมาณ ห้า กิโลเมตร ไปสิ้นสุดที่ปลายแหลมด้านปากแม่น้ำบางนารา ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันเรือกอและที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ใกล้ๆกันมีหมู่บ้านชาวประมงตั้งกระจัดกระจายตามริมแม่น้ำบางนารา และบริเวณเวิ้งอ่าว มีเรือกอและของชาวประมงจอดอยู่มากมายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันดาลไทย Inspire by ไทย ที่จะนำสาระเรื่องราวของความภาคภูมิใจในความเป็นไทย กับแรงบันดาลใจของศิลปินไทยในการนำอัตลักษณ์ของชาติมาประยุกต์ใช้ เกิดเป็นผลงานฝากไทยที่ภาคภูมิใจค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือเรือกอและนั่นเองค่ะ
ความนิยมในการวาดลวดลายข้างลำเรือให้วิจิตรการตา นับวันยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ปัจจุบันเรือกอและจำลองเป็นสินค้าของที่ระลึกที่มีคุณค่าสำหรับผู้มาเยือนจังหวัดนราธิวาส และกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนพื้นเพเป็นคนนราธิวาสแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวบ้านในหลาย
อืมค่ะ
ๆ มุมมองเนาะผมก็จะไปดูวิถีชีวิตชาวประมงว่าเขาอยู่กันยังไง
ค่ะ อืม
เวลาเขาออกเรือเขากลับเข้ามาจอดเขาเรียงเขาอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันสวยดีคือชาวบ้านเขาไม่ได้ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรฮะแล้วเขาแค่
อืม
ใช้ชีวิตของเขาทั่วไป
ค่ะ
แต่มันสวยงามชาวบ้านจริงๆเนี่ยเวลาเขาว่างจากการออกหาปลาเนี่ยเขาก็ออกมาทำพวกจักสาน
อื
ซึ่งซึ่งมันจะมีวัสดุที่เป็น
ม
raw material ของตัวนราธิวาสเลยมีชื่อเสียงเลยฮะก็คือตัวกระจูดส่วนในเรื่องเรื่องที่เอามาทำเป็นตัวฟอร์มเรือเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยผมผมมองในเรื่องของว่านราธิวาสมันมีแค่เรือกอและที่เป็นหัวเรือที่เป็นเอกลักษณ์แต่ผมสิ่งที่ผมอยากเก็บไว้คือวิถีชีวิตของชาวประมงอะฮะที่เขาออกไปหาปลาแล้วเขาล่องเรือโคลงเคลงอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าตรงนั้นอะมันเป็นความรู้สึกที่มันดีมากกว่ามันได้ feeling
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เลยกลายเป็นเก้าอี้โยก
เก้าอี้โยกใช่ใช่คนคนมักจะชื่นชมในเรือกอและในมุมที่ว่ามันคือ
ค่ะ
อ่าพาหนะยานพาหนะที่มันชาวบ้านออกไปล่องเรือไปประมงหรือว่าเวลาจะทำเป็น souvenir เป็นของที่ระลึกเนี่ยมันก็แค่เป็นรูปเรือจำลอง
ค่ะ อืม
แต่เนี้ยเรากำลังมองว่ามันสามารถมาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้างคือมันอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นของตกแต่งบ้านเป็นโคมไฟหรือเป็นอะไรก็ได้
อื
ที่มันที่มันแตกต่างจากแค่เอามาตั้งโชว์ฮะ
ม ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการบันดาลไทย Inspire by ไทยแล้วค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องราวของศูนย์บันดาลไทยและสาระดีๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการนำทุนทางวัฒนธรรม มาเพิ่มคุณค่าทางสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางช่อง นาว ยี่สิบหก ค่ะ หรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมศูนย์บันดาลไทยได้ที่กลุ่มพัฒนาทุนทางวัฒนธรรม กองกลาง สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า วันนี้หมดเวลาของรายการและพิมนาราโคสะวิรวัฒน์แล้วนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ